สวัสดีครับ ผมช่างชัยแฮนด์เมดนะครับ วันนี้ ไม่ได้ทำงานครับ วันนี้มาเลือกตั้งอบตครับ ที่อำเภอพรหมพิราม จังหวัดพิษณุโลกนะฮะเป็นบ้านแม่ผมเองนะฮะ นี่เลยครับ ด้านหลังนี่เลยครับนะฮะ แม่ผมก็ มีพื้นที่บ้านนะฮะทั้งหมดเจ็ดไร่นะครับปลูก ต้นไม้นะปลูกผลไม้เอาไว้ทานเองก็มีหลายชนิดหลายอย่าง แต่ที่ จะมาให้เพื่อนๆดูนะครับว่า อำเภอพรหมพิรามสามารถปลูกส้มเขียวหวานได้นะครับ เผอิญว่าพี่ชายผม ทำสวนส้มไว้ที่จังหวัดแพร่นะฮะอำเภอวังชิ้นก็ได้เอาส้มนะฮะส้มเขียวหวานมาปลูกไว้ที่ บ้านที่พรหมพิรามมีลูกครับ มีลูกดกด้วยนะครับ แม่เขาบอกว่า ช่างชัยเมื่อไหร่จะมาสักทีนึงแม่เหลือส้มไว้ให้ทานนะฮะก็ลองไปดูกันว่าส้มที่แม่เขาปลูกและดูแลไว้ มีลูกใหญ่ไหมอร่อยไหมเดี๋ยวเราไปดูกันครับ นะครับพี่ๆน้องๆนะฮะตอนนี้ก็ เดินเข้ามาอยู่ที่ ในสวนนะฮะในสวนก็ มีผลไม้เยอะแยะนะครับมีทั้งฝรั่งมะปรางนะฮะมะม่วงนะฮะแต่ ที่ผมจะพาไปดูคือส้มเขียวหวานนี่แหละครับ ส้มเขียวหวานที่ พี่ชายเอามาปลูกไว้ให้แม่นะครับไว้ให้แม่ดูแล รู้สึกว่าเนี่ยครับนี้มะละกอ มีอยู่สองต้นนะครับพี่น้อง นะฮะ มีสองต้นได้กินลูกนะฮะ ระยะเวลาที่พี่ชายมาปลูก เห็นบอกว่า สามปีที่แล้วนะครับสามปีที่แล้วได้ลูกเลยครับได้ลูกได้ผลเลยอันนี้คือ แม่ผมบอกว่า แกแจกพี่น้องไว้หมดละ <laughs> เยอะมากครับแม่ก็หิวเมื่อไรก็เดินมากินที่ต้นนะฮะไม่ได้ไม่ได้เก็บไว้ ในตู้เย็นไม่ได้อะไรก็บอกเมื่อไหร่จะมาอะไรเงี้ย ก็เลยวันนี้มีโอกาสมาเลือกตั้งอบตก็เลย แวะมาหาแม่แม่บอกเก็บส้มไว้ให้ครับไปดูกันเลยครับเพื่อนเพื่อนพี่พี่น้อง นี่นะครับ ถือว่าเยอะอยู่นะครับ โอ้ดกมากนะฮะ นี่ครับ ลูกสวยๆเลยครับ นี่เลย เดี๋ยวลองลองไปเด็ดชิมกัน อันนี้ต้นนี้เนาะ นะฮะเดี๋ยวเราไปดูอีกต้นหนึ่งครับ นี่มาอีกต้นหนึ่งครับ อยู่ใกล้กันนะฮะ ต้นนี้รู้สึกว่าแม่บอกว่าเปลือกบางหน่อย แต่ลูกไม่ใหญ่ นะฮะ ก็ได้ เก็บแจกให้ ญาติพี่น้องบ้างละอะไรเงี้ย นี่ฮะ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่า รสชาติเนี่ยมันเป็นยังไง ลองไปชิมกันนะครับ ครับ เราได้ส้มมาแล้วฮะสามลูกนะฮะ นี่เลยฮะ เดี๋ยวเรามาลองชิมนะครับว่า ส้มเขียวหวานเนี่ย ที่ปลูกในอำเภอพรหมพิรามเนี่ย ตำบลหนองแขมเนี่ย มันมีรสชาติแบบไหน มันจะหวานและอร่อยเหมือน ส้มที่อื่นไหมครับ เดี๋ยวไปลองเลย อันนี้ อันนี้ อันนี้ต้นหนึ่งเนาะ อันนี้ต้น คนละสายพันธุ์กันนะฮะ อันนี้อีก อีกสายพันธุ์หนึ่ง อีกนี้อีกสายพันธุ์หนึ่ง ผมก็ไม่มีข้อมูลนะครับว่ามัน มันแตกต่างกันไง แต่แม่บอกว่าอีกพันธุ์หนึ่งเปลือกหนาหน่อย อีกพันธุ์หนึ่งเปลือกบาง เดี๋ยวเราไปลองชิม ลูกเล็กก่อนว่ามีรสชาติยังไง ครับ โอ้โห นี่ครับพี่น้อง ผมว่าสีมันแบบ เนาะ ลูกมันเขียวครับ อันนี้คือสายพันธุ์มาจาก จังหวัดแพร่นะครับ วังชิ้นนะครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่ส้มสายน้ำผึ้งนะครับ สายน้ำผึ้งจะเป็นสีเหลืองเนาะ ที่ผมรู้มาคร่าวๆ เดี๋ยวเราชิมเลยครับ นะครับ สีใช้ได้นะครับ ลองเลย อันนี้ลูกเล็กนะครับ อร่อยครับ หวาน อืม ผมว่า ลูกมันดูไม่ค่อยสวยนะครับ นะ เป็นลายๆเขียวๆ แต่หวานครับ อืม อ่ะ ดูต้นนี้ ต้นนี้เปลือกบางครับ ครับพี่น้อง อ่ะ เปลือกบางแต่หวาน แล้วมาลองอีกต้นหนึ่ง อันนี้ครับ ลูกใหญ่ นั่งชิมเลยนะครับ แม่บอกว่าลูกใหญ่ มันเปลือกหนา แต่บอกว่าไม่ค่อยอร่อยเหมือน ต้นเปลือกบาง เนี่ยครับ หอม นะ ชิมเลย ผมว่ามัน มันโอเคนะครับ สำหรับผมนะ เนี่ย ไม่มีสารพิษครับ กินได้เลย เน้นๆครับ อืม ความแตกต่าง นะ ระหว่างเปลือกบางกับเปลือกหนา เปลือกหนาความหวานจะน้อย น้อยกว่า เปลือกบาง ผมเปลือกบางมีความหวาน ทั้งทั้งที่ เนี่ยส้มอยู่ตรงต้นด้านหน้าผมมีสองต้นนะครับ อ่า ปลูกใกล้กันนะครับ ติดกันดูแลเหมือนเดิม แต่ความหวานแตกต่าง น่าจะเป็นเกี่ยวกับสายพันธุ์เนาะ อันนี้ผมก็ไม่มีข้อมูลนะครับ แต่ที่แม่ผมดูแลเนี่ย อ่า ใส่ปุ๋ยครับ ใส่ปุ๋ยขี้ไก่ โรยข้างบนฮะ เนาะ เดี๋ยวติดใจ เอาอีก เอาอีก เอาอีกหน่อย นะฮะ ผมว่า ผมก็โตมาจากที่นี่เนาะ ไม่เคยปลูกส้มสักที จนพี่ชายไปได้ ไปได้ ภรรยาที่จังหวัดแพร่นะฮะ ก็มีความรู้กลับมานะ มาลองปลูกไว้ให้ ไว้ให้แม่สองต้นว่ามันปลูกได้ไหมที่อำเภอพรหมพิราม มันได้ฮะ <laughs> ไม่คิดเหมือนกันว่ามันปลูกได้อ่ะ อืม ว่าครับ พันเปลือกบางอร่อยกว่า แต่ไม่มีรสชาติเปรี้ยวนะครับ มีหวาน กับหวานน้อย ลูกเล็กอะหวานเลย แต่ลูกใหญ่อะหวานน้อย สำหรับคนที่เป็นเบาหวานก็โอเคครับ เป็นกากใยอาหาร นะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตอีก อีก อีกชิ้นหนึ่ง อืม โอเคแล้วครับ อืม ไหนๆก็ไหนๆแล้ว กินให้หมดลูกเลย อันนี้ต้นมะยงชิดครับ ต้นมะยงชิดลูกใหญ่ เดี๋ยวรอให้ออกลูกก่อน ผมจะมารีวิว เนี่ย เนื้อที่ทั้งหมด เจ็ดไร่ครับ บ้านแม่ผม สมัยก่อนคือ เลี้ยงหมูด้วยครับ แต่ว่าตอนนี้ไม่ได้เลี้ยงละ ซึ่ง พ่อผมก็ได้เสียไปแล้วนะฮะ เหลือแม่คนเดียว แม่ผมก็อยู่กับพี่ชายคนโตนะฮะ ก็ไม่ได้ทำเลย ทำน้อยลงนะฮะ เดี๋ยวผมพาไปดูครับ ต้นมะยงชิด แต่แม่ผมไม่ได้เลิกนะ อายุ หกสิบกว่าละ เกิดพศสองสี่เก้าเก้าครับ คือแก เป็น ไอ้นี่ครับ หมอนรองกระดูก แต่ก็ยังทำครับ คือแต่ไม่ได้ทำมากนะครับ ทำ ทำพอไหว คือแบบเหมือนแก อยู่ว่างไม่ได้นะ ก็ปลูกผักเล็กๆน้อยๆของแกไปนะครับ หมดลูกครับ ไปเดี๋ยวไปดูกันครับว่า ในสวนมีต้นอะไรบ้าง อร่อย ไม่ได้อวยนะครับอันนี้เรื่องจริง ดูเนื้อ